สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้แซมวิ่งจะ เปลี่ยนอาชีพเป็นช่างแล้วครับ
นี่20 ลิตร
ฮะ
20 ลิตร
กี่ลิตรนะ
20
20 ลิตร20 ลิตรบ่
นะ
เราเปลี่ยนแค่กี่ลิตร
แล้ว เราเปลี่ยนจากลิตร13
13เหลืออีก7 ลิตรว่ะต่อไปเราไม่ต้องซื้อถังใหญ่แล้วเนาะ
เออเขาก็ซื้อถังหน่อยมา ถังหน่อยก็ได้ตัวถังหน่อยเอามากะเอามันก็จะ
อันนี้จะเป็นของ
พอดี
เชลนะ แต่บริษัทอาริยะ
ไหนดูยังไงว่าเป็นเคล บอกผมหน่อยครับ
อาริยะ สั่งผลิตครับ
ไหนดูยังไงว่าเป็นเคลครับ ผมอยากรู้เหมือนกัน
อยากรู้บ่
ใช่
ก็อ่านดูว่า
ไหน
อ่านแถวๆนี้แหละมันอยู่แถวๆนี้แหละ อ่านดูดิ เอาจริงๆเอา
<laughs> เอาก็ดูก็ต้องมาบอกก่อนเดี๋ยวมานี่ก่อน ต้องมาบอกก่อน
เนี่ย ผลิตโดยบริษัทเชล
โอเค ความรู้แน่น
ความรู้แน่นไหม เฮ้ยดูไอ้นั่นสิมันกี่กิโลตอนนั้นเราเอ้ย กี่ชั่วโมง
อันนี้เขาให้เติมกี่ชั่วโมง500 ชั่วโมงเปลี่ยน
500 ชั่วโมงแต่ว่าเราน่าจะเติมก่อนอะ
อ๋ออันนี้เปลี่ยนมา 200 ชั่วโมงแล้ว
200 ชั่วโมง แต่ว่า เราเดือนหนึ่ง1 เดือนน่ะเราถ่ายเลยครับไม่ต้อง
ประมาณ 2 เดือน
อันนี้2 เดือนป่ะ
ประมาณ2 เดือนเปลี่ยนทีนึง
อันนี้เดือนกว่าแล้วครับเราก็เลย ถ่ายเลย จะได้
ไม่ต้องแบบเดือนหนึ่งถ่ายเลยต้องดูชั่วโมงครับมันเปลืองครับ
มันเปลืองป่ะ
ครับ
อ๋อ มันเปลืองจริงนะ
เปลืองครับ
เออไม่เปลืองหรอก
หรือจะถ่าย ไม่มันเปลืองอยู่แต่ก็ต้องดูชั่วโมงเหมือนกันเพราะบางทีเราไม่ได้ทำงานบางทีเรา
ไม่เปลืองได้เป่า ไม่ถ้าทำงานตลอดอ่ะน่าจะเปลี่ยนเลยเดือนละครั้ง
ก็เขาอ่ะ500 ชั่วโมงเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็มันไม่ยังไม่ถึง500มัน250เอง
บ่อันนี้อีกครึ่งทางบ่
อันนี้มันเตลิดไปแล้ว200 ชั่วโมง
บ่
นี่หนึ่งตอนนั้นถ้าเติมเท่าไหร่10,000 ชั่วโมงเนาะ
เออ อันนี้10,000เท่าไหร่12,000
10,700 ชั่วโมง
ถอยมาแล้วครับเทรลเลอร์ถอยแบบยาวๆ อันนี้ช่างแซมครับ
นี่แหละกรองน้ำมันเครื่อง
ไหนตัวไหน
นี่
เออนั่นแหละตัวนั่นแหละ เราเคยไปถ่ายกับช่างกล้องมาแล้วครับเราดูวิธีการถ่ายเรียบร้อยแล้วก็ ทีนี้เราก็ มาจัดการเองเลยครับ มันก็ไม่ยากด้วยนะพูดถึง
ไม่ยาก
มันมีก๊อกอยู่ใช่ไหม
ก็ข้างล่างครับ
อ๋อ เครื่องมันก็แห้งดีดิเนี่ยนะ
แห้งแห้งแห้ง
ไม่มีเยอะ
ถ้าเอาน้ำมาสาดมันก็จะเปียก
เอาน้ำมาสาดมันก็เปียกว่ะ
นะ โอ้เดี๋ยวลืมเอาถังมา
อันนี้เศรษฐกิจพอเพียงครับปลูกผัก ผักบุ้งแล้วก็ โหระพา จะถอดฝาข้างล่างออกก่อนครับ เรียบร้อย โอ้ฝุ่นไหมฝุ่นหลายแต่ว่า
บะไข่กอง แต่มันแน่น
เดี๋ยวมันแน่นคลายออกนิดนึงกัน เพราะว่าเคยแล้ว
เอาไปอาริยามาปะ
ไปอริยะมา
ข้างไหนวะ
ทางไหน โอ้ช่างอะไรวะหมุนหมุนไม่รู้ทิศทางเลย อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง เกือบรุดอ่ะ อีกนิดนึง
พอละ
พอเอาเปิดเลยจานก็เปิดแล้วครับ
ครับผม โอเค
เปิดฝาด้วย ดำไว้ก๊อฟ
ทำนิดเลย
เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ยโคตรดำเลยอ่ะ นี่มันเปลี่ยนง่ายอย่างนี้เลยชอบอย่างนี้เลย มันยังไม่หนืดด้วยเนาะ แต่มันดำมาก เลิกงานเสร็จก็มาเป่ากรองครับเอ้ย หมุนยาวๆยาวๆ เออยาวๆหมุนยาวๆไปเลย ยาวๆแล้วก็อย่าเพิ่งปล่อยมันปล่อยวาวยาวๆปล่อยวาวยาว เออ ยอด ยางเช็ดฝากัน ฝาน้ำมันเครื่องเช็ดดีๆหน่อยมีฝุ่น ทำความสะอาดดีๆ ถ่ายไม่ยากหรอก แป๊บเดียว อันนี้กรองโซล่าเราไม่ได้ถ่าย เราไม่ได้เปลี่ยนออกครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะเปลี่ยนทั้งชุด เพราะว่าชุดที่แล้วเราเปลี่ยนทั้งชุดเลยครับ อันนี้เอาเฉพาะกรองดีเซล กรองน้ำมันเครื่อง ไม่ใช่กรองดีเซล เอาเฉพาะกรองน้ำมันเครื่อง กรองดีเซลค่อยว่ากันทีหลัง เพราะเราเปลี่ยนชุดหนึ่งแล้วครับ
มันมีสายคายออก
ฮะ
เราต้องคายสายนี่
เอ้ย โอ้ พลาดเลยวะ สายไหน
สายนึงนี่
สายไหน
เอ๊ะ เอาน็อต เอาน็อต น็อตตัว
เปื้อนเลยวะ เดี๋ยวมาดูฝุ่นแต่ละวันที่เขาวิ่งไง อ่ะ ลองเป่าเลย จะดูฝุ่นว่ามันเยอะไหม โอ้ เยอะเหมือนกันเด้นี่ ช่างแซมก็บอกว่าต้องคายตัวนี้ก่อน ให้มันไหลลงข้างล่างบ่
ครับ
ตัวนี้จะอุดไว้บ่ ตัวนี้มันจะอุดไอ้ตรงกรองไว้บ่
มัน เอาเวลาถ่ายปุ๊บ คายตัวเนี้ย ถ้าเปิดตัวเนี้ยมันจะเยิ้มนี่ไง
อ๋อ ก็คือให้กรองมันไหลลงข้างล่างด้วย
ครับ
อันนี้ช่างไหน ช่างไหนบอก
ช่างกล้องบอกครับ
โอ้ ไม่ใช่ช่างศูนย์บ่
ไม่รู้ละ ช่างกล้องเคยถ่ายแบบนี้ละ
จำเข้ามาบ่
เดินครับ
ไหลยัง
ก็ไม่เห็นไหลวะ
มันจะขึ้นตรงนี้อะ แดงๆ เนี่ย ทีนี้มันก็เป็นภาพเต็ม
อ๋อ
มันเป็นเพราะหยัง
ตั้งจังซี่ก่อน
เออ นั่นแหละ
ตั้งจังซี่
อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเปิดกรองเลย อันนี้กรองน้ำมันเครื่องเอามาจากศูนย์อริยะเหมือนกันครับ ทุกอย่างแนะนำให้ใช้ของศูนย์นะ
มันจะของแท้
มันจะของแท้
ถ้าไม่มีงบก็ตามร้านทั่วไปก็ได้ครับ เทียบเบอร์เอาครับ
ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกัน
แต่ว่าเวลาเปลี่ยนอะ สูตรไหนวะ
ฮะ
สูตรไหนวะ
ให้มันลื่นครับ
เอาให้มันลื่นวะ
ไม่รั่วครับ
สูตรช่างแซมครับ
ใช่ ต้องรอลื่น
พยายามอย่าให้ปีนเกลียวเด้อ
ใช่ ต้องรอลื่น ปรืดปรืด
ปรืดปรืด เช็ดมือหน่อย เช็ดมือหน่อย เดี๋ยวกรองมันเปื้อน เออ มันสะอาดหน่อย หมุนแล้วครับ นี่มันต้องหัดทำเองนะ เล็กๆ น้อย
ๆ โอ้ ปีนเกลียว
เนี่ย อุปกรณ์เราก็มีพร้อมที่จะเปลี่ยน ไม่ต้องใช้ไอ้ตัวนี้ป่ะ
ไม่ ไม่ ไม่
ไม่ต้องป่ะ
ใช้ก็ได้
เฮ้ย ใช้นิดนึงไป
นิดนึง
เออ เอาผ้าครอบๆ แล้วก็รัดไป
เบิดแล้วครับ
3 ลิตรไหมเนี่ย
ฮะ
3 ไหมเนี่ย
13 ลิตร
14
เออ
กรอง 1 ลิตร
14 เดี๋ยววัดยังไง 14 ลิตรอ่ะ เดี๋ยวเราชักอันนี้ดูก็ได้ เดี๋ยวตอนเช้าถ้าไม่พอเราก็เติมอีกนิดนึง
ถึงเวลาขับถ่าย
เอา ใส่เลย มันจะออกสี
ครีมๆ บ่ เหลืองๆ บ่
ใสๆ นิดนึง
เร็ว จาน
อ้าว
ถ่ายน้ำมันเครื่องกัน ทุก 500 ชั่วโมงนะครับ แต่เราเกินมา 200
ไม่ใช่เกิน ขาด 200 แต่จะถึง 500 อ่ะ
ตอนนี้มัน 700 แล้ว มันเกิน 200 หรือขาดฮะ 200
จากเท่าไหร่
10,000
อ๋อ ก็เกินแล้วทุกท่าน
ก็แม่น
โอ้โห เกินแล้ว นึกว่าจะขาด
ไอ้เหลืองๆ เอาออกไหมจาน มันไม่หกใช่ไหม ไม่หก
โอ้ย มันออกสีเหลืองๆ เลย
อ๋อ เติมกี่ลิตร 14 ป่ะ 4 ลิตร
น่าจะประมาณนั้น
ประมาณ 14 ลิตร
เครื่องมันน่าจะเท่ากันกับมาร์ค 3 เลยมั้ง
ใช่ไหม
ไม่รู้อะ
เออ ลองเติมเสร็จก็ เราก็ชักดูก่อน แล้วก็เผื่อตรงกรองอีก 1 ลิตรไปเนาะ
กรอง 1 ลิตร
อันนี้มันต้องฟรีเครื่องกันเลยเนาะ ค่อยขึ้นกรองเนาะ ต้องฟรีเครื่องก่อน ถึงจะขึ้นกรอง
เราเผื่อกรองไปเลย
ใช่ไหม
เออ ใส่เผื่อกรองไปเลย ใส่เผื่อกรอง 1 ลิตรไปเลย
อันนี้ก็
โอ้ย มันเกินเท่าไหร่ ห้า
ฮะ
เกินไป 200 ชั่วโมง
เกิน 200 ชั่วโมง
อันนี้ 17,000 ต่อไปต้องเติมอีกเท่าไหร่ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 พัน 10,000
1,200 ชั่วโมง ดินเมื่อยบ้าง
ไหนฝาน้ำมัน
ฝาน้ำมันเครื่อง
เออ ไหนเหลือเยอะไหม อ๋อ
เดี๋ยว
เออ ประมาณนั้นแหละ
พรุ่งนี้ค่อยเติม
นี่ค่อยเช็ค
เออ พรุ่งนี้ค่อยเช็ค
เรียบร้อย ไปปิดแม็ก
แม็กปิดก่อน แต่เรายังไม่สตาร์ทบ่ ยังไม่ได้อันนั้นบ่ ไม่ฟรีเครื่องบ่
จำมารุซะ
อ๋อ จำมารุซะ คอยสักครู่
จำมารุ
เอาปิดเลย แม็ก กูปล่อยให้หยดใครจะวะ เรียบร้อย
เจ้า
เอาลองเช็ค
มันน้องเลิง จะโดยเตรียมมาติ้มเลิง
อันนี้ยังไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหน
เสร็จเลย
อ่ะ เช็ดกัน
โอ้ ตื่นเลย <laughs> ยันตกโตนลงรถได้เนาะ
เดี๋ยวรอบหลังเราจะเปลี่ยนกล่องโซล่าได้หมดเลย อันนี้เปลี่ยนเฉพาะตรงนี้ก่อน กล่องน้ำมันเครื่อง
ยังบ่ลงหรอก
เดี๋ยวจอดที่นั่น
อ๋อ ให้มันลงไปก่อน อ่ะ ไป